สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดตอกทรงดอกบัวตูม กับมีดติดตา มีดติดตาทาบกิ่งเสียบกิ่งได้หมดแล้วค่ะ ติดตาเสียบกิ่งทาบกิ่งตอนกิ่งได้หมดนะคะ นี่เฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดจากเหล็กแหนบทั้งหมดนี่ค่ะ รับประกันคุณภาพ เนี่ยน้องพา <coughs> อันนี้มีดตอกทรงดอกบัวตูมด้ามบ้องนี่ อันนี้ 2 คูณ 6 นิ้ว ราคา 300 บาท อันนี้ 300 บาทเด้อค่ะ 300 บาท ก็มีดตอกก็มีหลายรุ่นหลายแบบหลายทรงเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าเอาดอกบัวตูมด้ามบ้อง มีด้ามกันด้ามบ้อง เพิ่นมักด้ามบ้อง ยายนงก็ตีตามสั่งไหมคะ นี่ตีตามสั่ง บ่ได้ตีตามใจตัวเองเด้อค่ะพี่น้อง มึงสัน 2 มิล 2-3 มิล แล้วแต่เพิ่นมัก แล้วแต่สั่ง ยายนงเฮ็ดให้ได้หมดพี่น้อง ยายนงตีให้ได้หมด ขอให้บอก ขอให้สั่ง อันนี้ราคา 300 บาท ต่อมา มาเบิ่งนี่ มีดติดตา มีดติดตา ทาบกิ่ง ตอนกิ่ง เสียบกิ่งได้หมด แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะพี่น้อง นี่ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ คม คม ถ้าบ่คมมันก็สิบ่คักเนาะ ซุบแข็งให้พิเศษต่างหากเด้อพี่น้อง มึง บางบาง ส่ำใบมีดโกน คมส่ำใบมีดโกน ส่ำมีดคัตเตอร์ละเบิ่งพี่น้อง เหล็กแหนบเฮ็ดได้บางส่ำนี้เนี่ยแน่นอนขนาดนี้พี่น้อง มึง บางบาง เพิ่นว่าเฮ็ดเอาบางๆ ว่าซั่น แฮ่งฝนแฮ่งเข้าเด้อพี่น้อง แฮ่งฝนแฮ่งเข้า แฮ่งใช้ได้นะโดน ใช้ได้นาน ฝนแล้วก็ใช้ได้โดน คมโดนไหมคะ คมใช้ได้โดนนี่พี่น้อง มีดติดตา อันนี้ 1 คูณ 4 นิ้ว ราคา 300 บาท อันนี้เพิ่นมักแบบนี้ เพิ่นมักทรงนี้ นี่เพิ่นเอาให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบนี้เด้อยาย ยายนงก็จัดให้เนาะค่ะ นี่มีดติดตา เสียบกิ่ง ทาบกิ่ง มาเบิ่งอันนี้ค่ะ <coughs> อันนี้มีดติดตา อันเพิ่นเฮ็ดติดตาต้นยางพาราขาย อันนี้มีดติดตายางพารา ต้นยางพารา นี่ 1 คูณ 1 เนี่ยค่ะ อันนี้ 1 คูณ 1 ราคา 300 บาท ราคาเดียวกัน 300 บาทคือกันนี่ เฮ็ดเฉพาะ ติดเฉพาะต้นยางพาราว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดขายเนาะ นี่เพิ่นสั่งมาว่าเฮ็ดติดตา ติดไอ้นี่ของยางพาราขายยายว่าซั่น เฮ็ดแบบนี้ให้แหน่ว่าซั่น ยายนงก็เลยจัดให้ สั่งแบบใดยายนงเฮ็ดให้แบบนั้นเด้ค่ะ สั่งมาแบบใดยายนงเฮ็ดให้แบบนั้น ขอให้บอกว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เอาคมโค้งน้อยๆ นี่เพิ่นว่าเอาเฮ็ดแบบนี้คือมีดคัตเตอร์ว่าซั่น เพิ่นว่าเอาแบบเป็นมีดคัตเตอร์ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดตอก มีดขวานเสียม มีดโต้ มีดบังตอ มีดแหลม มีดอันใดก็แล้วแต่โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 สามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบและทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ